สวัสดีครับ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก รายงานโดยนายณัฐวุฒิ นุเคราะห์กัน นักวิชาการแรงงาน ผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรพหก ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน ยี่สิบสาม คน เป็นเงินจำนวน เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบ บาท เจ็ดสิบ สตางค์ ดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายจำนวน สาม ราย เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ดำเนินการออกคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานตามมาตรา หนึ่งสองสี่ จำนวน สอง คำสั่ง เป็นเงินจำนวน หกหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ดำเนินการติดตามหนี้กองทุน โดยรับคำขอกองทุนจำนวนหนึ่งราย ประสานพนักงานอัยการแก้ต่างคดี กรณีถูกฟ้องเพิกถอนคำสั่งหนึ่งคดี ในวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววัชรีเสมคำ ผอ.สรพหก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สรพหก เข้าร่วมประชุมกรมประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อหารือข้อราชการและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน ผ่านระบบออนไลน์โปรแกรม Zoom Cloud Meeting โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม สรพหก สร้างการรับรู้จำนวน ห้า เรื่อง ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางไลน์ เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์สรพหก สรพหก สามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทาง กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน